23
กับงานพี่ยังตั้งใจขนาดนี้ ถ้าเป็นแฟนพี่จะตั้งใจขนาดไหน ขอบคุณครับ สวยครับ
อย่ากลัวที่จะผิดหากคิดที่จะพัฒนา
ไม่ต้องพยายามแข่งกับใครครับ แค่แข่งกับตัวเองของเมื่อวานก็พอแล้ว
ไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเริ่มงาน เราก็เลยมาสายทุกวัน
แสนสบายคือวันหยุด หนักใจสุดคือวันจันทร์
โอทียังไม่มีงานฟรีก็มา พอจะบอกจะขอลาแม่งงานจะมาทันทีเลยเฮ้ยไปทำงาน
ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ อยากหยุดงานต่อสักปี แต่ดูเงินในบัญชี โอ้โห ทำงานต่อดีกว่า
ทำงานต้องการเตียง แต่พื้นที่ข้างเคียงต้องการเธอ
ศุกร์ไหนไม่เท่าศุกร์เสาร์อาทิตย์
ระฆังดังเพราะคนตี อุ๊ย คนดีทำงานเนาะ